เบอร์ใหม่ไงเราไปก็เราไปแชร์อินเทอร์เน็ตให้แก แกก็จะเล่นอินเทอร์เน็ตแกจะอ่านข่าวอ่านอะไรของแก ของยายก็3 ปีเข้า4 ปีแล้วอยู่เบอร์เดียวนั่นแหละ เพราะยายจ่ายอินเทอร์เน็ตไว้เป็นปี ปีนี้เขาก็เพิ่มให้อีกเดือนหนึ่งนะใช้ ซื้ออินเทอร์เน็ตแต่แบบว่า ไม่เคยใช้ไงใช้แค่2 เดือนก็กลับมาไทยเอ้ยกลับมาไอซ์แลนด์ไอ้กลับไปก็ไปใช้เบอร์เดิม <laughs> ไปใช้เบอร์เดิม เพราะมันยากเวลาเราต้องใช้แอปธนาคารเนาะ ถ้าเราเปลี่ยนเบอร์เดี๋ยวก็ไปก็ต้องไปนี่อีกแล้วอยู่ที่นี่ก็ โทรศัพท์ถ้าเกิดโทรศัพท์มันพังมันก็ยาก โทรศัพท์ที่ว่ามีแอปของไทยนะยายก็ไม่ค่อยได้ใช้ยายกลัวมันจะพังเพราะว่าถ้าเกิดพังแล้วยายก็ ติดต่อไม่ได้เนาะยายเคยแล้วมีอยู่ครั้งหนึ่ง ทีนี้พอ ยายโทรไปเขาบอกคุณก็ต้องมาทำเองบ้างเนี่ยคุณต้องมาทำเอง เพราะทุกท่านที่อยู่เมืองนอกอ่ะเวลานั้นเขาก็จะโอนเข้าไปเก็บที่ไทยทุกท่านเนี่ย โอนไปเก็บ เวลาไปก็จะได้ใช้ แต่บางคนเนาะบางคนเขาพาลูกพาหลานมาแล้วก็แบบว่าเขามีอยู่ที่บ้านเขาก็ มีแต่น้องๆพี่ๆเขาอะไรประมาณนี้ลูกหลานเขามาหมดแล้วเขาก็ไม่ค่อยกลับบ้านนะมีหลายคน ที่อยู่ประเทศไอซ์แลนด์พอเจอกันเขาก็บอกอุ้ย เขาไปเที่ยวประเทศอื่น ไปเที่ยวประเทศอื่นของเราลูกเราอยู่ไทยหมดเนาะไม่ได้เอามาด้วย แล้วอีกอย่างหนึ่งเราก็ชอบไป บรรยากาศของประเทศไทยเรา ยายเนี่ย แบบว่าเงินจะขึ้นจะลงก็ไปเพราะตาแกเป็นคนชอบเมืองไทย จะขึ้นจะลงก็ต้องไป ขอบคุณมากค่ะออฟจ๋าขอบคุณมากนะคะ มีปีนี้อะที่ยายไม่ค่อยได้เที่ยว ปกติแล้ว ยายไปคือแบบว่าร่างกาย ยายสมบูรณ์เนาะสมบูรณ์คือเจ็บหลังก็ไม่ได้เจ็บเยอะเหมือนปีนี้ แต่ตอนนี้คือไปนวดก็เริ่มจะคลายไปหน่อยหนึ่งแล้ว แต่อีกสักพักหนึ่งก็คงจะเจ็บอีกยายคิดว่านะ ต้องมาเจอโรคใหม่ก็คือ โรคไต ทีนี้ ปีนี้คิดดูปีนี้ยายได้ไปแค่เวียดนาม เวียดนามแล้วก็ ไปแค่ หาดทรายแก้ว แล้วก็ไปเกาะล้าน อยู่สามที่เองปกติแล้วยายก็จะขับรถตลอนตลอนนู่น ไปโคราชไปบุรีรัมย์นู่น ไปนู่นไปอะไรนะ หาดแม่พิมพ์อ่ะหาดแม่พิมพ์ ก็เป็น ของระยองเนาะของจังหวัดระยอง ผ่านเขาสอยดาวก็ไม่ได้แวะตักทีหนึ่งยาย ผ่านสถานที่ท่องเที่ยวเยอะๆไม่ได้แวะ เพราะว่า คือถ้าไปเที่ยวน้ำตกอ่ะ มันบ้านเรามันต้องขึ้นสูงใช่ไหมตาแกไม่ขึ้นไง ตาแกไม่ขึ้น ของประเทศไอซ์แลนด์น้ำตกเขาก็ไม่ได้สูงเนาะมันอยู่แค่หน้าผา ไม่มีใครขึ้นไปบนหน้าผา มีแต่ ดูข้างล่าง น้ำมันขึ้นเหมือนกับ อยู่บนเนินแล้วไหลลงมาข้างล่าง ขอบคุณค่ะ Love you I love you too.